สบายดีทุกคนพอกันอยูเด้อก็เช้าเราเพื่อบานบานเนาะม้มนี่ก็จะมาเฮ็ดแนวากินเสีบเสอีกตามเคยเด้อ้มนี่เขาจะพามาเฮ็ดไข่ตุนเส่บๆสเนาะทุกคนเนาะมีที่เฮ็ดไก่ไง่ายๆส่วนผสมกับบหลายเนาะทุกคนเนาะพร้อมแล้วไปดงมือเฮ็ดกันเลยส่วนผสมหลักๆเขาก็จะมีไข่3ามหน่วยเนาะทุกคนแล้วก็เป็นหอมบัวซ้อยเด้อแล้วก็เป็นแค่รทหั่นเตาเนาะ กระตอกไข่ลงเลยสามหน่วยตวงใส่ถ้วยหน่อยก่อนเด้อทุกคนเพื่อเข้าเจ้าหูเนาะเวลาเฮาผสมนำนำานถาผมีหมูหรือว่ามีกุ้งก็สามารถใส่ตึมน้ำกันกระไ้เด้อเพราะว่ามันก็จะได้แสบปีกแบบหนึ่งเนาะแล้วก็ผสมหนำเด้อทุกคนนนำนี้จะใส่ซองเทาของไข่เนาะ แตวกตีไข่ขาวกับไข่แดงให้เขากันดีเดอ้อถ้าไพ่เฮ็ดคล้ายตรงการให้ไข่เวลาเขาเนืองมากมันเนียนๆก็สามารถไปกองก่อนหนึ่งได้เนาะแต่อันนี้เขาเฮ็ดกินบบตรงกองกัได้เนาะทุกคนเนาะตีไข่แดงไข่ขาวให้เขากันดีเดอ้อพราะไข่แดงกับไข่ขาวเขากันดีแล้วห้องก็มาปรุงเครื่องเลยทุกคนใสซสิ ซีอิ๊วขาวสองบวงตักกินเดอ้อแล้วก็เป็นข้าอ่อด้วยโดดดีปลายบวงเนาะแล้วก็ใส่พริกไทยเพิ่มความหอมต่อด้วยแค่รทแล้วก็หอมบวัวสิ้นที่ขาดบ่ไร้ก็คือหอมอันกระเทียมเจียวเด้อทุกคนเพิ่มความหอมเนาะกระเทียมเจียวจักปลายบวง แล้วก็ตีให้ก็เข้ากันอีกหอบหนึ่งเ้ยทุกคนพอตีส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้วก็นําไปหนึ่งเลยทุกคนใส่ไฟกลางเดนอต้มนำให้ห่อนก่อนนอกพอห่อน,น,นแล้วก็จังนําไข่ลงหนึ่งแล้วก็อัดฟ้าแต่ว่าฟ้าบ่ต้องอาดแจบเด้อ หนึ่งไปประมาณสิบหา้านาทีแหละทุกคนเลยกระเซกเบิงเนาะแต่ว่าของเขานี่หนึ่งสิบหานาทีซุกแล้วทุกคนเลยกระเซกเบิงถามว่ามันมีใครติดขึ้นมาก็แสดง่าได้แล้วเนาะแล้วแล้วทุกคนเฮ็ดง่ายง่ายประโยชน์ก็ได้ายใครตุนนะ่ะเล็กหน่อยก็มากินเนือมันก็จะเด้งๆแบบนี้เนาะทุกคนเนาะกินกับละมุนดี ลองเหตุบางเรื่องง่ายๆทุกคนเอ่ยฝากซองน้องไม้ในเด้อทุกคนเอ่ยฝากเป็นกำลังใจให้ซองน้องไม้โดยการกดติดตามแล้วกดไลค์กดกระดิ่งในเด้อเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะอัปเดททุกมื้อนอะฝากกดแชร์ในเด้อทุก